สวัสดีคุณพ่อทุกท่านนะครับ ผมอยู่กับผมเจเจนะครับผมก็เลยฝากอาจารย์กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำด้วยครับอ่ะ มื้อนี้ก็จะมาส่งงานนะครับ ผมเพนียดคอนบนนะครับ ผม โอเคนะครับผม อันนี้เป็นดอกบัวเอ็นหลังนะครับ อาจารย์เพิ่นสั่งมานะครับผมอันนี้อยู่ใกล้ๆผมครับอยู่อำนาจคือกันอยู่หัวตะพานครับห่างกันประมาณสี่สิบโลนี่นะครับผม สี่สิบห้าสิบโลนะครับผม ค้อนครับนิ่มๆครับผมตัวนี้ล็อกค้อนให้เพิ่นนำนะครับ โอเคเนาะครับผม เป็นเครือเกี่ยวนะครับผมใบ ดอกบัวเอ็นหลังเครือเกี่ยว ประตูกับเป็นประตูข่างครับผม เอามันต้องมันต้องเอาใส่กล่องนอนจังเห็นแบบว่า เป็นแนวบัง อ่าเห็นบอกว่าเป็นประตูหัก ใหญ่อยู่นะครับผมถือว่าใหญ่ครับอาจารย์นกเขาได้สบาย ปึ๊บอ่ามีแนวล็อกให้นำ ปลดแนวล็อกใส่ ใส่แนวล็อกมา ปึ๊บอ่ะประมาณนี้ครับผม แล้วก็จะ ขึ้นขั้นฟาดให้เบิ้งเลยนะครับ อาจารย์ขึ้นขั้นฟาด ปึ๊บ ผมก็ลงคือเก่าครับปึ๊บอ่านิดหน่อย นะครับผม กันยับสลักเอ้ยยับตะข่ายมากนะผมแนะนำว่าถ้าตัวใดมันมีเสียงย่ำอันย่ำถือขั้นฟาดหรือว่าสปริงมันทำงานมันมีเสียงฝืดๆในจักหน่อยเขารู้สึกว่ามันฝืดๆให้หยอดน้ำมันเลยเด้อครับอาจารย์ แนะนำว่าให้หยอดน้ำมันนะครับผมแล้วก็ อย่าให้สปริงมันถึงน้ำนะครับมันถึงน้ำมันจะอ่อนนะครับผม มันจะเป็นอย่างสั่นละโอเคเนาะประมาณนี้รูปร่างหน้าตา นะครับผม เดี๋ยวก็จะลั่นให้อาจารย์เบิ้งเลยนะครับบาง เดี๋ยวนะเบิ้งรูปร่างหน้าตาก่อนเป็นไง แก้ว โอเคลั่น โอ้ยหวานเจี๊ยบครับผมรับประกันว่าท่านหนุกแน่นอนนะครับผม โอเคเนาะ ความสูงสัดส่วนนะครับผมอาจารย์ สปริงเป็น สองจุดห้า นะครับผม เอ้ยบ่แม่นขั้นฟาดเป็น สองจุดห้า สปริงเป็น หนึ่งจุดหก มิลนะครับผมอันนี้คือลวดสปริงด้วยครับขั้นฟาดเป็นลวดสปริงคือกันตัวนี้ก็ลวดสปริงตัวนี้ก็ลวดสปริงนะครับผมกระโจมมัน ความสูงของดอกบัวอยู่ที่ ยี่สิบห้าเซนนะครับผมยี่สิบห้าไอ้ตัวนี้ฮอดตูดนะครับผมแต่ว่าเส้นเส้นสุดท้ายของตูดกว้างอยู่ประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบห้าจุดห้าครับแต่ว่าเส้นนี้จังกว้างอยู่ยี่สิบเจ็ดเส้นนี้สามสิบเป๊ะๆครับ โอเคเนาะ ครับผม ก็ประมาณนี้ครับรูปร่างหน้าตา ถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจก็ลองโทรมาพูดคุยสอบถามได้นะครับผม เนาะแบบนี้ราคาแบบโอนจะอยู่ที่สิบห้าใบแดงนะครับอาจารย์แบบโอนนะครับผมสิบห้าใบแดง ปลายทางก็เหมือนเดิมครับตลอดเลยปลายทางต้องเพิ่มหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกกรณีอยู่ครับครับผม โอเคเนาะ อ่ะใบต่อไปใบนี้ถือว่าเรียบร้อยไป อันนี้คือธรรมดาเฮานะครับ อาจารย์ อันนี้เป็นคอนบนธรรมดาเฮานะครับผม ก้อนกับนิ่มๆคือกันนะครับผม อ่าตัวนี้เพิ่นอาจารย์เพิ่นสั่งสี่ที่เขามาเนาะครับผม เพิ่นว่าสี่ที่นะครับผม ตัวนี้ก็มองข้างหลังก็เฮ็ดซี่ห่างๆไว้เฮ้ยเนี่ยวะใส่ใส่หอยแล้วก็ใส่ดอก เอ้ยใส่หอยแล้วก็ใส่อาหารใส่น้ำเนาะครับผมโอเค ประตูข้าง เหมือนกันครับเหมือนกันผมเฮ็ดประตูข้างอย่างเดียวครับผม อ่าใหญ่แน่นอนครับนกเขาได้สบายมากไม่ต้องห่วงครับ ประมาณนี้ สลักกับประมาณนี้ท่านนี่ตัดได้เนาะโอเคคือขั้นฟาดเลยนะครับอาจารย์ปึ๊บ อ่า เนี่ยซุ่มนี่ยังอยากฝืดๆอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวผมก่อนส่งเดี๋ยวผมจะ หยอดน้ำมันให้หรอกครับผมก่อนแพ็คใบเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้เท่ากับจัดจัดมาข้างหลังในจักน้อย รูปร่างหน้าตามันก็สิเป็นประมาณนี้ครับ ถือว่าโอเคนะครับ อาจารย์ ค้อนกับบ่สูงบ่ต่ำครับผม ผมจะเห็นอยู่ประมาณนี้แหละครับ ห่างอันนี้ก็ประมาณกระปั่นกระปั่นมือหนึ่งนะครับผมสูสีเนาะโอเค ก็จะลั่นให้เบิ้งเลยนะครับ อาจารย์ อ๋อ ไม่ต้อง อืมแต่ว่านุ่มเหยียบจังได้กันลั่นแน่นอนครับรับประกันให้เลยว่าลั่น โอเคนะครับผม แบบนี้คือถ้าอาจารย์ท่านไหนสนใจก็ลองโทรมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ แบบนี้จะอยู่ที่ สิบเอ็ด ใบแดงเนาะครับผมแบบโอนนะครับ สิบเอ็ด ใบแดงปลายทางก็คือเก้าครับเพิ่มหนึ่งร้อยห้าสิบ บาททุกกรณีเลย โอเคนะครับผม สัดส่วนอาจารย์เพิ่นเบิ่งประจำเพิ่นก็น่าจะรู้แล้วล่ะเนาะครับอ่ะ โอเคไว้ประมาณนี้ครับผม ช่วงนี้ก็แล้วเขายังก็แล้วเขาแล้วน้ำนะครับ อาจารย์ลมก็แห้งๆบ่ได้ออกตอนนกครับเมื่อเช้านี้ออกไปอยู่ เอานกบินไปล่องเบิ่งครับ บ่ได้ยินฮอดเสียงนกป่าขันโอ้ ลมแห้งซะเหลือเกิน ว่าวก็หลายอีกโอ้ยนกก็ย่านฮอดว่าว โอเคนะครับผม ช่วงนี้ก็ อาจจะได้เร็วอยู่นะครับ อาจารย์หากผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาพูดคุยสอบถามได้นะครับผม เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แหละครับผมก็ อ๋อเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะเอา ลงกล้องให้เบิ้งนะครับ อาจารย์ว่ามันเป็นประมาณใดมามามา มาเลยมาเลย นี่คือจะเฮ็ดได้แต่ซ้ำนี่นะครับผมความใหญ่ความกว้างความยาวเฮ็ดได้ซ้ำนี่เอาลงปุ๊บ อ่า เออสิประมาณนี้ครับผมพอดีกล่องพอดีแต่ว่าอันนี้กระโจมอยากใหญ่แน่จักหน่อยครับอาจารย์เห็นบ่ว่ามันอยากเป็นปุ่มๆกล่องอยากปุ่มๆออก อันนี้คือกระโจมมันใหญ่ขนาดว่าสามสิบ
โอ้
ยี่สิบเก้า สามสิบนะครับอาจารย์
กล้องไม่เห็นอะไรเลย
เหรอ
อืม
ไม่มีไฟเนาะ เอาต้องมันต้องเออไม่เป็นไรเอาถือว่าได้ประมาณนี้แหละครับอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใบนี้ออกมาให้เบิ่ง อันนี้เป็นดอกบัวเอ็นหลัง บ่ฮู้ว่าจะเห็นบ่ ปึ๊บ นี่เห็นบ่ขนาดอัน กว้างสามสิบยังอยากอันออกไปนะครับอาจารย์กระโจมมันอ่ะนี่มองนี่มันเส้นอันนี้มันอยากปูงออกเลย นะครับผมโอเค กะเอาไว้ประมาณนี้ครับผมเฮ็ดเฮ็ดได้อยู่ซ้ำนี่ได้ครับอาจารย์ใหญ่กว่านี้ยาวกว่านี้บ่ได้แล้วนะครับผม ถ้าได้ก็ต้องคิดเพิ่มไปตามจริงนะครับผมเพราะว่าซ้ำนี่คือบ่ได้ต่อกองหาต่อกองเขาก็คิดเพิ่มอีกเนาะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากอาจารย์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจเจด้วยครับขอบคุณครับ